สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผม และก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะปลอมตัวเป็น RUOK ไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นชุด อาร์ ยู โอ เค ตึงๆนะครับทุกคนบอกเลยชุดนี้โคตรเท่นะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะแกล้งนะครับผมทำเสียงให้เหมือน อาร์ ยู โอ เค มากที่สุดนะครับทุกคนเผื่อแบบว่ามีคนเชื่อนะครับผมและก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีคนเชื่อหรือเปล่านะครับทุกคนและก็ครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ ยู โอ เค เก้าเก้าเก้า แล้วนะครับก็คือชื่อนี่เหมือนตัวจริงมากนะครับทุกคนและก็ตอนนี้ครับก็อยู่ rank Diamond V เนาะก็เป็น rank Diamond ก็จะขึ้น rank แดงแล้วนะครับก็แต้ม สามพันเก้าสิบสาม นะครับผม และก็วันนี้เซตการแต่งตัวนะครับก็เหมือน อาร์ ยู โอ เค ทุกอย่างนะครับหมวก F ครับ ผ้าปิดปากไฟและก็ตาปีศาจนะครับแล้วก็เป็นเสื้อ Heroic Season สิบสี่เนาะแล้วก็จะเป็นกางเกงปีกนกนะครับผมแล้วก็ครับจะเป็นรองเท้า Carbon Speed นั่นเองนะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็วันนี้ท่าทางที่พี่ท็อปจะเอาไปก็มีตามนี้ท่าปักธงตึงๆเช่นเคย แล้วก็ท่า เอ เค มังกร แล้วก็ท่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผม เอ้ยอันนี้มัน ยู เอ็ม พี นี่หว่าเออนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ เฉยหลอนนะครับทุกคนขออภัยด้วยเนาะแล้วก็ครับเป็นนี่เลยนะครับลูกซอง แล้วก็ครับปิดท้ายนะครับผมโดยท่าทอมสันตึงๆเท่ๆนะครับแล้วก็ อี พี นี้พี่ท็อปก็แอบเอาท่าถ่ายแรงติดไปด้วยนะครับผมแต่ก็ถ่ายมันก็ไม่ขึ้นหรอกนะครับทุกคนโอเคนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะมีคนเชื่อว่าผมเป็น อาร์ ยู โอ เค ตัวจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go ครับทุกคน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็เข้าแชทโลกมาแล้วนะครับเปิดไมค์คุยเลยแล้วกัน
นายนายเก้าเก้า
ฮัลโหลครับครับผมว่าไงครับ
เฮ้ยพี่เขาเล่นในคอมอ่ะต้องตึงแน่เลย
อุ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยนายนายรู้จักเราปะเนี่ย
เฮ้ยคนดังเหรอ
เฮ้ยเรา อายูโอเคไงนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อายุ
อายุ
ไม่เชื่อเหรอเฮ้ยนายไม่รู้จักอายูโอเคเหรอ
รู้จักแต่ไม่เชื่อ
ใช่ เอ้าทำไมอะ
ขี่โม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงผมไม่เหมือนอายูโอเคตรงไหนอะ
คนดังอะเนี่ย
อ่ะ
เอ้า เดี๋ยวนะนายไม่เชื่อผมเหรอ
เอ้ยมันนึงวิผมรู้สึกว่ามันเหมือนคนไอคนหนึ่งอะ
เย้
ที่อยู่บ้านหนึ่งมันก็อยู่แคนพีพีอะไรไม่รู้อะน่าน่าจะใช่นะ
พีพีอะไรอ่ะใครวะ
เสียงเหมือนพี่เขาเลยอ่ะ
เย้
พี เอส เหรอ
ไอ
พี เอส เหรอ
พีพีเซอ่ะพีพีเซอ่ะเหมือนเสียงพี่คนหนึ่งอ่ะ
พี พี แซด เสียงใครวะ
เอออยู่ในแคนอยู่ในแคนพีพีเซอ่ะ
ใครวะผมไม่รู้จักอ่ะ
เป็นพี่ผู้ชาย เสียงหวานหวานเหมือนพี่เลย
พี่พล
จริงเหรอ
พี่พลมา
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมชื่อปื้มนะผมชื่อปื้มนะ
ใช่พี่ใช่ เฮ้ย
เย้
ใช่
เจอคนดังเย้
เฮ้ยใช่แต่ว่าผมผมชื่อปื้มนะ
ไอ พี่
ครับพี่
ไอปื้ม
ใช่ปื้มอายูโอเคไงไม่รู้จักเหรอ
ปื้ม ขี่โม่
เฮ้ยผมพูดจริง
แอดเพื่อนไว้ก่อน
เฮ้ยนายนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอะไรให้ดูเผื่อนายเชื่อโอเคปะ
ครับพี่
โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอะไรให้ดูเดี๋ยวแบบนายน่าจะเชื่อเดี๋ยวแอคกดท่าแอคพร้อมกันได้ไหม
ครับครับพี่
ได้ไหมเดี๋ยวแบบนับให้
ไม่
ครับครับ
มามามาเอานะเดี๋ยวนับให้แล้วนะมาหนึ่งสองสาม
เย้
เชื่อยังว่าผมเป็น RUOK ตัวจริง
ปักธง
ขี่โม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ปัก
RUOK เขาก็มีปักธงเนี่ย
แคนด้วยพี่แคนด้วยปักธงแคนอ่ะ
ปักธงแคนบ้ามันไม่มีมันไม่มีในเกมมันมีแค่แบบไม่กี่วันเองอะตอนนั้นนะมันแจกอะ
พี่ปื้มอยู่ถาวรนะผมเห็นอยู่
สามสิบวันมั้ง
จริงเหรอ
ไอยพี่ปื้มไอ้นู้แม่อะพี่แม็กไอ้พี่ปื้มไอ้คนนั้นอ่ะ
ก็ปื้ม อายูโอเค ไงนายไม่รู้จักเราได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวผม search แป๊บ
นายไม่ต้อง search หรอกนายเชื่อเราเนี่ยเราพูดจริงเนี่ย
พอหายสาบสูญตั้งหลายปีแล้วพี่
เฮ้ย พี่
บ้า
ถ่ายถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยว
ก็ผมยังอยู่นี่แหละก็ผมยังอยู่นี่แหละเนี่ยผมก็แบบนี่ไงเนี่ยชื่อก็ อายูโอเค เก้าเก้าเก้าเนี่ยใครจะตั้งชื่อนี้แบบซ้ำได้สองคนกันล่ะถูกไหม
ผมไม่รู้
นี่ก็พูดจริงไง
ผมเพิ่งมาเล่น
ไอ้พอเจออายูโอเคครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
เอ้ย นายบอกก่อนว่านายเชื่อเรา
เชื่อครับเชื่อเชื่อ
เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนก่อนเดี๋ยวผมเชื่อเลย
เออ เพิ่มเพื่อนทำไมเราแบบเราเราหยิ่งอะนะเราแบบไม่ค่อยเพิ่มเพื่อนใครหรอก
เพิ่มผมคนเดียวก็ได้
เฮ้ยนายนายนายเป็นคนใต้ใช่ไหม
รู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยก็ฟังเสียงก็รู้แล้วเฮ้ยนายเราขออะไรอย่างได้ไหมเดี๋ยวเรา add เพื่อนนายเลย
โอเคพี่ได้หมดเลย
นายนายนายบอกว่าเออนายนายชื่ออะไรนะ
ชื่อ พอคนหล่อ
เอาดีๆเอาดี
พอพอ
ๆนายชื่อพอเหรอ
ใช่
เฮ้ยนายนายนาย
พี่
นายบอกว่าพอรักพี่ปื้มนะครับก่อนเดี๋ยวผม add เพื่อนเลย เอาเร็วดิ
ผมผมร้องพี่เพิ่มแล้วครับ
จุ๊บมั่วด้วยเร็วจุ๊บมั่วด้วย จุ๊บมั่วด้วยก่อนเร็ว เฮ้ยนายจุ๊บมั่วด้วยดิเร็ว เร็ว
จูว่า
เอออย่างนั้นแหละอาแอดเพื่อนไปแล้วเนี่ยเห็นไหมพูดจริงเนี่ย พี่น่ารักวะ
เห็นแล้วยัง
พี่น่ารักวะพี่น่ารักวะ
หล่อมากเลยพี่
เอ้ยธรรมดาแต่เองแบบหลอกสู้พี่ไม่ได้หรอกนะบอกก่อน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโม้เพื่อนก่อนผมเจออายุโอเค
เฮ้ยไปโม้เพื่อนเลยเหรอ เชี่ยอยากเอาไปโม้เพื่อนเฉยโอเคนายงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะโอเคเปล่า
โอเคพี่
งั้นเดี๋ยวบอกบอกบอกจุ๊บมั่วพี่ปื้มอีกทีดีแบบจุ๊บมั่วนะพี่ปื้มอะไรเงี้ย
จูมั่วเนาะพี่เพิ่ม
เยเคอย่างตึงโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
บอยครับ
เฮ้ยทุกคนน้องมันก็น่ารักนะครับผมแม่บอกอะไรมันก็ทำตามหมดเลยอย่างชอบเลยนะผมไม่รู้นะว่ามันเชื่อจริงหรือเปล่าที่แบบผมแกล้งว่าผมเป็นน้องปื้มนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกกันต่อดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็เข้าแชทโลกมาแล้วนะครับมาเจอตีตึงด้วยนะครับทุกคนยาลูตีในตำนานปะเนี่ยเปิดไมค์คุยเลยแล้วกันนะครับทุกคน ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อมึงไงไอ้หมวกเอฟกลาง
อุ้ยเฮ้ยพี่ชายด่าพ่อทำไมเนี่ย
ๆเออเรื่องกูไอ้สัตว์
อุ้ยใจเย็นครับพี่เฮ้ยพี่ชายคนไหนครับ
เออมีตาก็ดูเองดิโอ้
เฮ้ยพี่ชายพอดีว่าผมเล่นในคอมแล้วแบบว่ามันบั๊กอะครับพี่ไมค์มันไม่กระพริบอะครับ
เออ อืมอืมสมน้ำหน้าไอ้เฮียชื่อปอบชื่อเข้ามาไหนไอ้สัตว์
อุ้ยใจเย็นก่อนครับพี่เฮ้ยผม อายูโอเคตัวจริงครับพี่
ตัวจริงเฮียหยุดปัญญาอ่อนดิน้อง
เฮ้ยจริงพี่ พี่ไม่เชื่อผมเหรอ
เออ เรื่องมึงไงไอ้เฮียเพอเจอจนจะตายหาแล้ววันวัน
อุ้ยโอ้โหพี่ด่าผมเพ้อเจ้อแล้วเนี่ย
เออเรื่องมึงอะ
เฮ้ยทำไมพี่เสียงหล่อจังเลยอะครับ
ปกติของกูอยู่แล้วแล้วมึงเฮียอะไรเนี่ยมีเหมือนกูเปล่า
อุ้ยโอ้โห
น้อง
อะไรนะครับพี่
พี่เหมือนกูไหมเห็นกดท่ายูเอ็มพีมา
ทำไมเสียงพี่เป็นไงเนี่ยครับพี่ใช้แบบว่าไมค์กากๆเหรอไมค์ยี่สิบบาทปะเนี่ย
ไว้ที่แอคชัวร์เลย หมายเขาเรียกว่าไม้สามพันน้อง
อุ้ยไมค์สามพันเลยเหรอ
มีแล้ว เออมีระบบเปลี่ยนเสียงอัตโนมัติ
เยสเคพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสามสิบปีน้อง
เยสเคสามสิบจริงปะเนี่ย
เออไม่กูหยอกมึงอะมึงโง่จังวะไอ้เหี้ยเชื่อคนโง่โง่มึงเนี่ย
เอ้าก็พี่บอกผมก็เชื่อดีผมเชื่อคนง่ายผมบอกแล้วผมอายุโอเคตัวจริงเนี่ย
สมน้ำหน้าไอ้เหี้ยดีไอ้โดนเขาหลอกซื้อไอ้สัส
หลอกซื้ออะไรวะพี่พี่พูดอะไรพี่หลอกอะไรเนี่ย
มึงอะหลอดอะไร
พี่อะหลอกอะไรหลอกทรงหลอกซื้ออะไรพี่พูดไปเรื่อยอะปัญญาอ่อนปะเนี่ย
มึงอะปัญญาอ่อนแล้วมึงเริ่มจะออกที่กูไปเนี่ยจะไม่ได้คนอื่นแล้วน่ะ
อุ้ยแล้วพี่มาด่าพ่อผมผมจะออกได้ไงอ่ะ
แล้วกูอยากด่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่บ้านพี่ไม่สั่งสอนปะเนี่ย
มึงพูดมากว่ะ เออมึงพูดมากว่ะไอ้เหี้ยสั่งสอนสั่งสอนสั่งสอนเหี้ยมันหนึ่งกูไหม
อุ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่กล้าท้า อายูโอเค หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
มึงหยุดปัญญาอ่อนถึงอายุสักทีดิไอ้ตัวปลอมปัญญาอ่อนของมึงเนี่ย
เอาผมตัวจริงครับพี่ชายพี่ก็ใจเย็นก่อนดิ
จริงพ่อมึงไง
เฮ้ยโอ้โหด่าพ่ออีกแล้วพี่ชายเนี่ยเสียงผมไม่เหมือนอายูตรงไหนเนี่ย
เสียงกำกำมันเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
โอ้โหพี่บูลลี่ว่ะเฮ้ยพี่ชายพี่ชายอายูโอเคแบบเขาแบบมีท่าตึงๆใช่ไหมผมก็มีเนี่ย
ถ้าแค่นี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจริงเนี่ยผมมีแบบ
ก็เลิกเล่นไปนานแล้วมั้งอายุอ่ะ
หุยบ้านี่ผมก็ยังเล่นอยู่เนี่ยผมแบบกะว่ามาหาไฮไลท์เนี่ยสุ่มทีมมาหาไฮไลท์เนี่ย
ฟังฟังฟังกูนะฟังกูนะ
ครับพี่
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
อุ้ยโอ้โห ขอบคุณแบบสำหรับคำด่าเมื่อกี้ด้วยนะครับพี่ชาย มาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าเลยละกันนะครับแล้วคือผมปั่นยับเลยนะแล้วคือแบบมันก็ด่าผมยับเช่นกันนะครับทุกคนมาปักธงเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม ยัดลูกของจริงว่ะเฮ้ยเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ พี่ชายเนี่ยพี่เชื่อยังผมมีปักธงเหมือนอายุเลยเนี่ย
อืมเรื่องเรื่องมึงอะ
เอ้าพี่ไม่เชื่อเหรอว่าผมเป็นอายุตัวจริงเนี่ย
โอ้ไอดีก็ไม่ใช่แล้ว
เอาพี่ผมมีตั้งหลายไอดี
ปัญญาอ่อนน้อง
โอ้ยพี่จะด่าผมทำไมเนี่ย
มึงพูดมากเนี่ย
พี่ด่าผมเพื่ออะไรเนี่ย
เออเรื่องกูหลายเหี้ยมึงหยุดพูดมากลงมาหนึ่งกูสักทีดีป่ะ
อุ้ยพี่ท้าอายุหนึ่งหนึ่งนี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยพี่เอางี้ป่ะ แบบว่าถ้าผมชนะพี่พี่เติมให้ผมแบบพันเพชรได้ป่ะ
อืม ปัญญาอ่อนนี้อ่ะ
เอา ก็แบบผมไม่ค่อยได้ลงคลิปไฮไลท์เลยช่วงเนี้ยแบบอยากได้เพชรอะไรเงี้ยแบบเอาไปทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยพี่ได้ไหมส่งเคราะห์หน่อยได้ไหม
เออ มึงก็ไปหาเอาเองดิโอ้ปัญญาอ่อนเนี่ยคอนเทนต์มึงเนี่ย
เฮ้ย พี่ส่งเคราะห์หน่อยได้ไหมพี่ส่งเคราะห์หน่อยได้ไหมได้ปะได้ปะพันเพชรเอง
เออสักทีเถอะมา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 
พันเพชรได้ไหมถ้าผมชนะผมขอพันเพชรได้ไหม
เออ เออได้หมดเลยมึงมาเหอะไอ้เหี้ยสักทีนึงไอ้เหี้ยหมั่นไส้ว่ะ
พี่พูดดีๆกับผมก่อน
ฟังฟังกูนะฟังกูนะ
ครับพี่พูดดีๆก่อน
ดีๆแม่มึงอ่ะ
อุ้ยด่าแม่เฉยเลยอะพี่ทำไมพี่เป็นอะไรกับพ่อกับแม่ผมเนี่ยพ่อแม่พี่ไม่มีหรือไงฮะด่าแต่พ่อแม่คนอื่นเนี่ยฮะ ที่บ้านไม่สั่งสอนเหรอหรือว่าแบบพี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรเงี้ย
เออเออเออ อืมอืมอืมเรื่องมึงอ่ะ
พี่ขาดความอบอุ่นปะเนี่ยแบบไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่เหรอครับพี่
เออของมึงกูมีเต็มอากาศโคตรร้อนเลยช่วงเนี้ย
อุ้ย พี่อยู่กับตากับยายปะเนี่ย
เออปัญญาอ่อนกูอยู่กับทุกคนแหละ
พี่เหมือนแบบคนไม่มีพ่อไม่มีแม่เลยอ่ะ
เออกูอยู่กับหมดทุกคนแหละเหี้ยแม่มึงกูอยู่ด้วย
อุ้ยเจ็บจี๊ดว่ะพี่โห โหเจ็บจี๊ดเลยอะช็อตเมื่อกี้แบบเจ็บจี๊ดเลยอะพี่ชาย
เหมือนหน้าไอ้เหี้ยโง่เองมึงอ่ะ
พี่ผมถามอะไรพี่หน่อยได้ไหม
เออ
ตอนเกิดเนี่ยตอนเกิดเนี่ยพ่อแม่พี่ลืมใส่มารยาทมาให้เหรอ
ถามแม่มึงดูสิ
อุ้ยโอ้โห แม่ผมน่าแบบไม่ได้ใส่มารยาทให้แบบคนแบบ สว่าสว่าแบบพี่อะเนาะขอโทษแทนแม่ด้วยแล้วกัน
เออ
อุ้ยพี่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 
ก็จงจำไว้ว่ากูเนี่ย
พี่ไหนพี่ปักธงผมแบบโชว์ผมหน่อยดิปักธงโชว์ผมหน่อยดิพี่แบบมาด่าผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่มาด่าอายุโอเคได้ไงเนี่ยเดี๋ยวนะพี่มาด่าอายุโอเคได้ไงเนี่ยไร้มารยาทจังเลยครับพี่
ไปปักหน้ามึงอ่ะ ก็แค่ไอตัวปลอมปัญญาอ่อนที่แม่งอยากจะเป็นอายุโอเคอ่ะ
อุ้ยผม พี่ พี่พี่ฟังนะเสียงผมไม่เหมือนอายุตรงไหนเนี่ย
มึงจะออกไปสร้างดีๆจะให้กูเตะหลายรอบแล้วเนี่ยมึงไหนช้าไอ้เหี้ยกูมีเวลาเลยกูอีก
อุ้ยเดี๋ยวนะ พี่ชายพี่จะให้ผมสร้างด้วยเหรอพี่มาท้าหนึ่งหนึ่งผมเนี่ย
เออกูไม่มีบัตรเหี้ยกูหมั่นไส้มึงเฉยๆแหละ
อุ้ยโอ้โหทำไมพี่จนจังเลยครับ
เรื่องกูไอ้เหี้ยเกมโง่ไม่อยากเติมไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมพี่จนจังเลยครับโอ้โหพี่จนน่ะโอ้เสียดายว่ะ
เบื่อแล้ว จนพ่อมึงสิ
อุ้ยโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยมาท้าหนึ่งหนึ่งคนอื่นแต่แบบให้แบบคนอื่นสร้างให้โอ้โหแบบโคตรกระจอกเลยอ่ะ
เออเรื่องมึงอ่ะไอ้เหี้ยเบื่ออะไรล่ะ
อุ้ยพี่ชายโคตรกระจอกเลยอ่ะ
เออพูดให้มันชัดๆหน่อยกระชอกกระชอกพ่อมึงสิ
กระจอกอะครับพี่แบบมันกระจอกอะครับพี่ชาย
เออไอ้เหี้ยไอ้พม่าไอ้เหี้ย
ครับฟู่
มึงจะต่อมาหาพ่อผู้พ่อผู้แม่ไงไอ้เหี้ย
เอาพี่ชายแอบยิ้มแอบขำทำไมครับเนี่ย ทำไมรับแบบไอ้คำว่าแบบสวัสดีฮาฟู่ผมไม่ได้หรอ
คุณเสี่ยวไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนมึงไงไอ้เหี้ยนี่
เอ้าพี่ไม่รู้จักเหรอสวัสดีฮาฟู่อะ ไม่รู้จักเหรอครับพี่ชาย
ไว้ใจกับมึงไว้ไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วผม อายูโอเคตัวจริงเนี่ย
อายุโอเคเขาไม่เสี่ยวมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงหยุดปัญญาอ่อนทีดีอ่ะ
โอ้ ได้ครับพี่เดี๋ยว add เพื่อนก่อน add เพื่อนก่อนแล้วกัน add เพื่อนก่อนแล้วกันรับเพื่อนรับเพื่อนครับ
อ่าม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 าอ่าอ่าอ่า
รับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมออกไปสร้างให้ครับพี่ชาย
เออไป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 เอ้ยก่อนก่อนออกไปก่อนออกไป
ได้ครับพี่ชาย ครับผมว่าไงครับ
หยุดปัญญาอ่อนนะไอ้สัตว์
ครับ เอ้า มันเตะผมออกห้องเฉยทุกคนอะไรวะเนี่ยผมไม่เหมือน อายูโอเคตรงไหนวะ โอ้โหแหม่พูดโคตรดีเลยอ่ะแบบผมไม่มีแบบคำยงคำหยาบกับมันเลยนะทุกคนแต่ว่ามันด่าผมยับด่าซะกูเสียหมาเลยสงสัยนะครับตอนมันเกิดมาพ่อกับแม่มันลืมแบบใส่มารยาทมาด้วยนะครับทุกคน เฮ้อสงสารจริงๆนะครับทุกคนครับคนแบบนี้เจอตลอดจริงๆไม่ไหวเลยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสร้างห้องแล้วก็เดี๋ยวชวนมันไปเล่นหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมยิงให้ยับเลยเอาให้ร้องเลยอ่ะเดี๋ยว อี พี นี้นะครับพี่ท็อปจะพยายามเจ็ดศูนย์ให้ดูนะครับทุกคนแบบว่าแบบตึงๆเหมือน อาร์ ยู โอ เค เลยนะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกม หนึ่งหนึ่ง นะครับทุกคน let's go ครับผม ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับห้องนี้นะครับพี่ท็อปสร้างนะครับผมพี่ก็ใส่ buff ฟื้นฟูเลือดมาด้วยนะครับทุกคน จะได้ยิงแค่หัวนะครับไปซื้อปืนก่อนละกันแล้วก็หมวกเกราะนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดสามสองอันแล้วก็ไอวอลหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน ไป let's go เดี๋ยวผมจะเซิร์งหัวมันให้ยับเลยตัวเนี้ย ทำทรงด่าพ่อด่าแม่ ไม่ชอบเลยแหมบอกว่าเป็นอายูโอเคตัวจริงก็ไม่เชื่อ บักปลอบ อุ๊ย อุ้ย หัวโยกครับอย่างตึงอ่ะบอกเลย นี่ปักธงซ้ำด้วย ของจริงจัดนะครับทุกคน ไปต่อครับ รอบนี้ขออนุญาตซื้อ เอ ซี แปดสิบ หน่อยละกันนะครับทุกคน มีใครคิดแบบพี่ไหมว่าไอ้ เอ ซี แปดสิบ เนี่ยมันยิงหัวแม่นมากเลยนะ มีใครเป็นแบบพี่ไหม พี่จับ เอ ซี แปดสิบ ทีไรคือแบบตอนเล่นแรงสี่สี่อ่ะพี่บอกเลยฝ่ายตรงข้ามแม่งร้องอ่ะ ยิงตัวก็นัดละแปดสิบแล้วอ่ะ ยิงหัวแบบโอ้โหไม่ต้องพูดถึงสามร้อยกว่านะครับทุกคนปืนบ้าอะไรไม่รู้ ปืนบั๊กปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยมันวิ่งอะไรของมันวะน่ะ มึงเอา skill อะไรมาเล่นเนี่ยบักปลอบ อุ้ยโอ้โห อุ้ย อุ้ยเฉียวหัวกูนิดเดียว ไอ้ตัวนี้มันเล่นระยะใกล้ทำไมของมันวะ เล่นอะไรของมันวะเนี่ย หัวโยกยืนอย่างนี้ก็หัวโยกดิแล้วก็ปักธงไปด้วยนี่ยิงเสร็จปักธงบอกเลยหัวร้อนแน่นอน หัวร้อนจริงนะเป็นผมก็หัวร้อนนะ ถ้าปักธงเนี่ยผมว่าเป็นท่าที่แบบ ยั่วให้หัวร้อนแบบได้ง่ายมากๆเลยนะทุกคน พูดจริงนะคือแบบมันเป็นท่าที่แบบยั่วหัวร้อนจัดเลยอะ เพราะว่าอีกฝ่ายคือแบบ เอาง่ายอะเขาจะมีโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีท่าปักธงอะเข้าใจปะ คือท่าปักธงในประเทศไทยมันมีแค่ประมาณ สองร้อยสามสิบ คนนะซึ่งคนเล่นนี่แบบว่า กี่ล้านอะสิบล้านนะทุกคน มันมีโอกาสแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเข้าใจไหม อุ้ยหวั่นนะน่ะหวั่นนะน่ะ ยังไงอุ้ยเฉียวหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียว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  หัวโยกครับโอ้โหมันจะพันยา แต่ว่าผมไปยิงโดนก่อนเว้ยทุกคน โคตรเอาอ่ะช็อตเมื่อกี้ นั่งพันยาเฉยอุตส่าห์ใส่ buff ฟื้นฟูเลือดมาให้แล้วยังจะพันยาอีกโอ้ เวลาสร้างห้องนะครับน้องๆพี่ท็อปแนะนำให้ใส่ buff ฟื้นฟูเลือดมาด้วยนะ มันจะได้แบบว่าไม่ต้องพันยานะครับแล้วก็โดนหัวแน่นอนถ้ายิงตัวนี่ถ้าแบบถ้ามันไม่ใช่ damage ที่แบบโดนแบบเรื่อยๆจริงๆอ่ะมันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ยิงหัวเท่านั้นถึงจะตายนะ ไป ต่อครับทุกคนต่อ เหนื่อยนะเล่นไก่ตัวเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หัวโยกครับ ซ้ำหน่อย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 นี่ซ้ำซ้ำซ้ำ ของจริงบอกเลยหัวร้อนชัวร์ตัวเนี้ย ผมมั่นใจนะว่ามันหัวร้อนแน่นอนจริงๆนะทุกคนผมมั่นใจมากว่าหัวร้อนแน่นอนทรงเนี้ย ไม่รู้ว่าผมจะได้ หนึ่งพัน เพชรหรือเปล่านะครับ ไป let's go ครับทุกคน Here we go here we go here we go ผมไม่ค่อยอยากเล่นหนึ่งหนึ่งเลยนะทุกคน มันขี้เกียจเล่นอ่ะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเล่นหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ถึงฝีมือผมแบบจะตึงแบบตึงเกินต้านก็เถอะ อุ้ย มันวิ่งชาร์จผมอ่ะอุ้ยเฉียวหัวกูนิดเดียว หัวโยกครับ นี่ อายูโอเค ของจริงยังไอ้น้องฮะไอ้น้อง พี่เป็น อายูโอเค ตัวจริงหรือยังเตรียมเลยพันเพชรอะเตรียมเลยผมว่าแม่งบิดชัวร์ว่ะ ผมว่ามันบิดนะ จริงนะไอ้ตัวนี้ผมว่ามันบิดล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะว่าทำไมผมมั่นใจขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าบิดแน่นอน บิดยังไงก็บิด ไปต่อครับทุกคน let's go let's go แต่ถ้ามันไม่บิดนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยนะ มันจะเป็นแบบว่าทุยโอ้โหลิ้นพันแล้วตื่นเต้วจะได้พันเพชรนี่กูตื่นเต้นมากเลย ผมไม่ได้แบบว่า ได้เพชรจากใครนานเลยนะอุ้ย มึงเป็นอะไรกับการชาร์จกูนักหนาเนี่ย มันชาร์จผมยับเลยอะ อุ้ยหลอนหลอนหลอน หัวโยกครับ นี่ปักธงไปหนึ่งดอกครับปักธงไปหนึ่งดอกครับ ของจริงว่ะเฮ้ย ฝีมือระดับนี้ อายูโอเค ได้เลยนะเนี่ยจริงไม่ได้มโนนะอันนี้คือแบบผมเป็น อายูโอเค คนที่สองแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวช่างช่องใหม่นะครับ อายูโอเค คนที่สองนะครับผม บอกเลย ยี่สิบล้านซับแน่นอนช่องนี้ ไปต่อทุกคน Let's go ครับ Let's go Let's go อยู่ไหนวะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอยู่ไหนอุ๊ยเห็นแล้ว อุ้ยไม่โดนเม็ดเดียว อุ้ยโอ้โห หัวกูปิวเลยอ่ะผมช็อตเมื่อกี้ค้างเมื่อกี้ เชี่ยมันเอาว่ะ เอ้าพัญญาเสย สงสัยนะครับมันเล่นอย่างเงี้ยมันไม่อยากให้ผมได้เจ็ดศูนย์แน่เลย เอ้าหัวโยกเฉย อะไรอ่ะพูดยังไม่ทันจบเลย ท้อว่ะ ท้อจริงบอกเลยพูดแบบยังไม่ทันจบเลยอ่ะทุกคน ผมจะบ้าตายไม่เห็นจะตึงเหมือนปากเลย ไม่เห็นตึงเหมือนปากเลยอ่ะท้อว่ะ ท้อจริงนะทุกคนไปทุกคน อี พี นี้ครับเราก็ปิดไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อศูนย์อีกแล้วนะครับผม ก็เจ็ดหัวนะ damage ก็ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า นะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปทวงพันเพชรจากมันดีกว่านะครับผมแหม จะได้พันเพชรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าในใจผมเนี่ยผมคิดว่ามันบิดแน่นอนนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปนะครับชวนไอตัวเมื่อกี้มาก่อนละกันนะครับทุกคนนี่ไงผัดกะเพรา ชวนมาเลยละกันนะครับ ยาลูมาแล้วว่า เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ ฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายครับ
ว่า
โอ้ยผมชนะตั้งเจ็ดศูนย์นะพี่
เอน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เชื่ออย่างเนี่ยว่าผมเป็น อายูโอเค เนี่ย
อืมไม่อะ
เอ้าไม่เชื่อหรอ
อ่อนให้เฉยๆแหละ
เฮ้ยพี่เจ็ดศูนย์เลยนะ
เอออ่อนให้
เฮ้ยบ้า
เห็นเดินจุดโดนได้หลายมุมแล้วยิงได้เนี่ย
เฮ้ยพี่เจ็ดศูนย์เลยนะ
เออ
เฮ้ยพี่ชายเอ้ยเดี๋ยวนะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะพี่บอกว่าจะเติมให้ผมพันเพชรไม่ใช่หรอ
ได้ได้เดี๋ยวให้สักเจ็ดร้อยเพชรพอตังค์หมด
ฮะ
ไอ้อย่าไปกินข้าวด้วยไงเดี๋ยวจะไปกินข้าว
พี่อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่ผมถามได้ปะ
ผมประมาณยี่สิบสามประมาณนี้แหละ
ยี่สิบสามหรอ
ใช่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 
จริงเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อพี่
เออ
แล้วให้เพชรผมจริงปะเนี่ย
เออเดี๋ยวให้เอาเจ็ดร้อยเพชรพอเดี๋ยวเดี๋ยวตามกินข้าวด้วยยังไม่กินข้าวเที่ยงเลย
เออแล้วแต่พี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนรอพี่จะเติมให้จริงปะเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปไหนอะพี่มันหายไปแล้วทุกคน มันเติมให้จริงเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเติมให้จริงเหรอ มันหายไปไหนของมันก็ไม่รู้นะทุกคน ผมงงอยู่ในตอนเนี้ย เชื่อถ้ามันเติมให้ผมจริงนี่แบบมันจะเป็นอะไรที่แบบจึ้งมากเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้แบบว่าเพชรจากใครมานานแล้วอะแค่แบบแซวเล่นเฉยๆอะมันไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามันให้จริงนี่สุดตีนนะ จริงแล้วแบบว่ามันบอกว่าเอาไปเจ็ดร้อยเพชรพอมันจะเก็บตังค์ไว้กินข้าวอะไรของมันไม่รู้ว่ะอะไรของมันก็ไม่รู้ว่ะทุกคน งงเลยว่ะกู เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว เพชรเด้งไอ้เชี่ย เด้งมาเจ็ดร้อยเพชรจริงด้วยทุกคนเดี๋ยวนะ เพชรเด้งมาเจ็ดร้อยเพชรเฮ้ยเดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับมันดีกว่านะครับทุกคน ฮัลโหลพี่ชายพี่เติมจริงปะเนี่ย
เออ เข้ายังเนี่ย
อะไรนะครับ
เข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วให้จริงเหรอ
เออให้จริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออแค่นี้เอง
เฮ้ยพี่ไม่เก็บตังค์ไปกินข้าวเหรอ
ไงก็จากพันเพชรเหลือเจ็ดร้อยคือต้องกินข้าวไง
เฮ้ยโอ้โหพี่แม่งสุดตีนว่ะ เชี่ยขอบคุณครับพี่ชาย
โอเคไปกินข้าวแล้วเจอกันเจอกัน
เฮ้ย เดี๋ยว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 พี่
อ่ะ
พี่เอิมเอ้ยพี่พี่ขอโทษผมนั่นได้ได้ไหมที่แบบพี่ด่าพ่อด่าแม่ผมเนี่ยผมสงสารพวกท่านมากเลยรู้ปะ
เออสีสันสีสันไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยพี่ก็ขอโทษพวกเขาก่อนดี
โอเคโอเคโอเคขอโทษแล้วกันน้อง
เออโอเคครับพี่เฮ้ยแต่ว่าขอบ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 คุณมากพี่อุ้ยผมตื่นเต้นนะเนี่ย
โอเค ได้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 
เฮ้ยผมไม่คิดว่าจะได้จริงนะเนี่ยปกติผมโดนบิดตลอดเลยเนี่ยพี่ชาย
สมน้ำหน้าโง่เกิน
เอ้า ด่ากูอีก เฮ้ย
เก๋เก๋ไปแล้วอยู่ข้าวเนี่ยจะกินข้าวแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้ครับพี่ชายงั้นเจอกันครับพี่ชาย เฮ้ยทุกคนมันเติมให้ผมจริงเฉยเลยว่ะ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ มึงโหดไปเปล่า โอ้โหมันเอาตังค์กินข้าวมันมาเติมเพชรให้ผมอะทุกคนเฮ้ยสุดตีนสุดตีนจริงบอกเลยผมตื่นเต้นแน่ๆผมดีใจนะเนี่ยแต่ว่าก็สงสารมันนะเดี๋ยวค่อยแบบว่าเติมให้มันคืนละกันนะครับผมก็ไม่น่าจะลบเพื่อนมันนั่นแหละนะครับทุกคนเอ้ามันหายไปแล้วมันลบเพื่อนผมแล้วเหรอ อ๋อยังอยู่ยังอยู่นะครับทุกคนโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว